นี่ครับ วันนี้มาขอบคุณพี่ยุงครับ วันนี้ผมย่ำแย่ที่สุดเลย มีพี่คนนี้แหละ ให้กำลังใจนะนี่ผมสร้างพระปิดตาแปดรอบเศรษฐีพังพระกาฬครับพี่ยุง ผมขอมอบให้พี่ครับ
และผมเนี่ยเป็นคนที่ศรัทธาเขาเรียกว่าศรัทธาพระปังพระกาฬอยู่แล้ว
โอ้ยนี่หลังหลังพังพระกาฬเลยครับอันนี้
นี่ อ่านี่คือพระพุทธาภิเษกที่วัดไหนฮะ
อันนี้คือหลวงปู่อิ่มวัดทุ่งนาใหม่ครับพี่ยุง
อ่านครศรีธรรมราชเลย
นครศรีธรรมราชอันนี้เป็นองค์นำฤกษ์นำชัยนะ มีแค่เก้าสิบเก้าองค์
อือฮึ
แต่แต่ละองค์จะมีรายการแค่หนึ่งสอง อันนี้สร้างแค่สิบองค์ครับนะนี่ครับให้พี่ยุง
อือฮึ อันนี้ถือเป็นองค์นำฤกษ์เลย
นำฤกษ์เลยครับนำฤกษ์นำชัยเลย
อือฮึ นี่เป็นปกติเนี่ยนะครับพระพระผงเนี่ยพระปิดตาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพระปิดตาพระธรรมดา
ใช่ครับ
แต่อันนี้เป็นพระปิดตาพังพระกาฬ
ครับผม
และด้านหลังเนี่ยปกติเนี่ยที่ผมเคยเห็นนะพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนี่ยจะเป็นยันดวงยันนะ
ครับ
อันนี้เป็นยันพระราหู
นี่ยันพระราหูก็คือไปขอที่ศาลหลักเมืองนครศรีไปขอท่านด้วยนะว่าเนี่ยผมขอใช้ยันนี้เพราะว่ายันนี้เนี่ยอยู่หลังจตุคามปีสามศูนย์
อืม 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 อืมอืม
ขอมาใช้หลังพระปิดตาพังพระกาฬของหลวงปู่หิม
อ๋อนี่บวกพระปิดตาแบบผงบวกกับพังพระกาฬแบบรีเจนต์ดั้งเดิมโอ้โหนี่
นี่ครับอ่า ครับ ครับผมครับ
สุดยอดมากขอบคุณมากครับพี่วิทย์ขอให้ปีนี้เป็นปีเฮงๆของพี่วิทย์ครับทำอะไรก็รุ่งเรืองร่ำรวยครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ ครับเองเช่นกันครับ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ